เงินตามรอบสองหลายโรงงานเริ่มจ่ายแล้ว เสริมสภาพคล่องของชาวไร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำข่าวดีมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับซึ่งเงินตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ นั้นที่พี่น้องรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับก็ ถึงช่วงระยะเวลานี้นะครับก็มีหลายโรงงานที่เริ่ม จ่ายกันแล้วโอนจ่ายในรอบสองนะครับหลังจากที่สำรองจ่ายกันมาแล้วในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่กอนนั้นมีมติรับรองนะครับ ก็หลายโรงงานก็เริ่มประกาศจ่ายรอบสองไม่รอราชกิจจานุเบกษาเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ จะใช้ทุนในการตัดอ้อยส่งเข้าหีบประจำฤดูการผลิตใหม่นะครับ ซึ่งหลายโรงงานน้ำตาลที่ แจ้งให้ทราบนั้นนะครับก็หลายคลิปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็มี กลุ่มโรงงานน้ำตาลมิตรผล จำกัดอำนาจเจริญนะครับโรงงานน้ำตาลมิตรผลมิตรอำนาจนะครับที่ประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ นะครับซึ่งราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายที่รัฐบาล รับรองนะครับราคา หนึ่งพันสิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ราคาอ้อยเบื้องต้น เก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับดังนั้น ทางบริษัทจึงแจ้งการจ่ายเงินเพิ่มค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายให้กับชาวไร่คู่สัญญาประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ เงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนั้นหรือที่เรียกว่าเงินตามจะได้ เก้าสิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ทางโรงงานจ่ายสำรองก่อนล่วงหน้านั้น หกสิบ บาทต่อตันไปแล้วนะครับ ก็ยังคงเหลือเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส ที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อตันนะครับค่าความหวานอัตราขึ้นลงก็อยู่ที่ หน่วยละ ห้าบาท สี่สิบสี่ สตางค์นะครับก็นับเพิ่มถ้าหากเกิน สิบ ซี ซี เอส ซึ่งกำหนดจ่ายในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกลุ่ม มิตรผลอำนาจเจริญนะครับจะจ่ายในวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับสามารถตรวจสอบยอดเงินได้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนธนาคารนอกเหนือจากนั้นนะครับสามารถตรวจสอบยอดเงินได้ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับหากท่านมีหนี้คงค้างกับทางโรงงานก็จะหักหนี้ก่อนถึงจะนำจ่ายนะครับหากมีข้อสงสัยก็ติดต่อสอบถามฝ่ายโรงงานฝ่ายไร่ได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นกลุ่มโรงงานน้ำตาลลินนะครับพี่น้องก็สอบถามมาเยอะนะครับบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกจำกัดนะครับก็จะจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับซึ่ง เงินที่จะจ่ายซึ่งสำรองจ่ายไปแล้วสี่สิบบาทต่อตันอ้อยก็จะเหลือ สิบสามบาทสามสิบเจ็ดสตางค์นะครับซึ่งในเขตนี้นะครับได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทสามสิบเจ็ดสตางค์นะครับสำหรับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับหักออกเก้าร้อยยี่สิบบาทนะครับก็จะได้ห้าสิบสามบาทสามสิบเจ็ดสตางค์นั่นเองนะครับซึ่งจ่ายสำรองจ่ายไปแล้วนั้นสี่สิบบาทนะครับก็จะเหลือสิบสามบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ก็จะได้ค่าความหวานที่เพิ่มมานั้น อัตราขึ้นลงที่สามบาทยี่สิบสตางค์นะครับจะกำหนดจ่ายในวันจันทร์ที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาล พิษณุโลกเล็งเห็นความสำคัญนะครับที่จะ ช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจึงประกาศจ่ายในรอบที่สองให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ของชาวไร่นะครับในวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะได้รับที่โรงงานประกาศจ่ายนะครับหากมีโรงงานไหนอีกก็จะแจ้งให้ทราบอีกในครั้งต่อไปนะครับท่านผู้ชม